สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ จะมาทำข้าวผัดแบบง่ายๆ อย่างที่เราชอบผัดกินเป็นประจำ จะใส่แค่ไข่กับมะเขือเทศ แล้วก็ข้าวแค่นั้นนะคะ จะไม่ใส่เนื้อสัตว์ เนื้อหมูเนื้อไก่อะไรเลย เพราะว่า ปกติจะเป็นคนไม่ไม่ค่อยชอบกินเนื้อสัตว์ตรงนี้อยู่แล้วค่ะ ถ้าผัดข้าวผัดส่วนใหญ่ก็คือจะใส่แค่ไข่อย่างเดียว เดี๋ยวเราเจียวกระเทียมให้ร้อนก่อนนะคะ อันนี้คือผัดแบบ ง่ายๆแบบที่เราทำกินของเรานะคะ ไม่ได้ว่าผัดอะไรยุ่งยากค่ะ เพราะว่าอยู่คนเดียวก็คือ กินอะไรก็ได้ง่ายๆ ต้องมีไข่ตุนเอาไว้ตลอด เสร็จแล้วเรากระเทียมมันเหลืองแล้วเราก็ใส่ไข่ พอเสร็จแล้วเรามีข้าวเย็นอยู่ ถุงหนึ่งเสร็จแล้วเราก็จะใส่ข้าวเย็นไป เดี๋ยวเบาไฟแป๊บนึง ใส่มะเขือเทศเลย เสร็จแล้วเราก็ปรุงเอาตามอัธยาศัยเลยค่ะ ปรุงที่เราชอบรสที่เรากินน่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึง พริกไทยหน่อย ใส่รสดีนิดนึงพอ แล้วเราก็เร่งไฟ เรียกว่าข้าวผัดไข่ดีกว่าค่ะ ข้าวผัดไข่ใส่มะเขือเทศ เนื้อสัตว์เราไม่ใส่ เพราะเราไม่ชอบ ถึงใส่เราก็เขี่ยออกเพราะเราไม่กิน ใส่ข้าวไปเยอะนิดนึง ข้าวรู้สึกว่ามันจะเยอะหน่อย ชอบมะเขือเทศให้มันเละๆหน่อย เรากินคนเดียวค่ะ กินไม่หมดนี่ เดี๋ยวเอาไปหว่านให้นกกินต่อ มันเยอะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ตักใส่จาน เดี๋ยวจะให้มะเขือเทศมันเละๆหน่อย ชอบ ชอบกินแบบมะเขือเทศเละๆ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นข้าวผัดง่ายๆแบบนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ